สวัสดีครับ พบกับผมพุชชินภัทรและเหล่าสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ในรายการ SCE Science Show และตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วง Science Show นะครับ และข้างๆของผมเราก็อยู่กับนักวิทยาศาสตร์ที่สุดยอดมากฝีมือด้วยกัน 2 ท่านนะครับ ท่านแรกนะครับผมอาจารย์รณชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะจากที่ครั้งที่แล้วเรามาเรื่องฟิสิกส์กันนะครับผมอาจารย์โต้งเกียรติศักดิ์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้ฮะเราจะไม่ได้อยู่เรื่องฟิสิกส์แล้วเราจะเปลี่ยนเรื่องอื่นแล้ว Science Show ของเราวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับ
รอบนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคมีนะครับ เคมีนั้นก็เป็นวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งครับ ศึกษาพวกองค์ประกอบของสสาร โครงสร้างโมเลกุล แล้วก็คุณสมบัติต่างๆของสสาร รวมทั้งปฏิกิริยาระหว่างสสารด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะครับผมก็มีแว่นตานะครับให้ทั้งสองท่านเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันนะครับเราก็ใส่แว่นตาเพื่อป้องกันไว้
ครับ โชว์ในวันนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
โชว์ในวันนี้ครับมีชื่อว่าปลุกก้อนปริศนาครับ
ปลุกก้อนปริศนาเฮ้ยชื่อน่าทดลองมากฮะ
น่าทดลองไหมครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับผม
ก็มีอุปกรณ์อยู่2ชิ้นด้วยครับ มีสารบิ๊กเกอร์ใบที่1นะครับแล้วก็สารในบิ๊กเกอร์ใบที่2นะครับเราก็จะทำการผสมสารทั้ง2ตัวลงในกระบอกตวงนะครับ
ครับ คือแค่เอาสารสองชนิดนี้ ลงไปปั๊บเกิดปฏิกิริยาเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะยังไม่เฉลยว่ามันคือสารอะไรใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
เริ่มเลยฮะได้เลยครับ
เริ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทดลองให้ดูนะครับ แล้วก็เท สารลงไปในกระบอกตวงเลยนะครับ มาสักครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ สารในบิ๊กเกอร์ใบที่2ครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เนี่ยค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนสถานะละ
เปลี่ยนแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นแล้วนะครับ
มันเปลี่ยนจากเหมือนแบบว่า น้ำนะเป็นแบบว่า ก้อนๆอะไรสักอย่างอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมาครับ จนหมดปฏิกิริยาของมันมันก็จะ หยุด หมดแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับ
โห ไม่น่าเชื่อแล้วว่าแค่เทสองอย่างนี้ไปมันจากน้ำนี่มันกลายเป็นก้อนๆอะไรสีดำๆไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับอาจารย์
ก็เราจะมาเฉลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือในบิ๊กเกอร์ที่1นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมปกติเลยใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็บิ๊กเกอร์ใบที่2ก็เป็นกรดนะครับกรดซัลฟิวริก
อ๋ออันนี้เป็นน้ำกรด
ใช่ครับ
อันนี้เป็นน้ำเชื่อม
ครับผม
แล้วทำไมพอรวมกันปั๊บมันถึงเกิดเป็นอันเนี้ยครับ
เมื่อเราเท2ตัวนี้ผสมด้วยกันในปริมาตรที่แบบพอเหมาะนะครับ
ครับ
ก็จะเกิดปฏิกิริยา dehydration นะครับ ก็คือตัวกรดก็จะไปดึงน้ำออกมา ดึงน้ำออกมาก็เหลือแต่คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะดันตัวขึ้นมาครับ
อ๋อเกิดเป็นภาพอย่างที่เราเห็น
ใช่ครับผม
ใช่ แต่นี่ต้องแนะนำนิดนึงว่ามันมีเรื่องของสารเคมีเพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ที่บ้าน อาจจะดูได้อย่างเดียวบางอย่างอาจจะอันตรายนะครับผม
อือฮึ ใช่ครับซึ่งการทดลองเรื่องของเคมีก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยคืออย่างที่เราได้ทดสอบไปครับก็คือเราจะเทน้ำลงไปก่อนแล้วค่อยเทกรดลงไปทีหลัง
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าจะไม่ให้ตัวกรดนี้กระเด็นการทดลองเรื่องของเคมีต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยควบคุมด้วยครับ
เกร็ดความรู้เพิ่มเติม กรดซัลฟิวริกทำให้เกิดปฏิกิริยาดีไฮเดรชันของน้ำตาลซูโครส ซึ่งการเกิดก้อนสีดำนั้นมาจากการระเหยของน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ เนื่องจากเกิดความร้อนขึ้น ปฏิกิริยาดีไฮเดรชันของน้ำตาล เมื่อน้ำตาลถูกดึงน้ำออกจะมีการเปลี่ยนแปลงและเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนขึ้น ดังสมการที่เห็นในภาพ น้ำที่ถูกดึงออกจากน้ำตาลนั้นจะทำให้กรดซัลฟิวริกเจือจางลง และเมื่อเกิดพลังงานความร้อนจึงเผาไหม้คาร์บอนเป็นก้อนสีน้ำตาล เมื่อน้ำระเหยไป เราจึงเห็นน้ำตาลถูกเปลี่ยนเป็นก้อนสีดำที่มาจากคาร์บอนนั่นเอง
และแน่นอนครับผม Science Show ของเราไม่ได้มาการแสดงแบบว่าชุดเดียวอะไรขำๆไม่มีเพราะว่าวันนี้เรามีอีกชุดหนึ่งโหดูมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายอันนี้มีชื่อโชว์ว่าอะไรครับ
ครับผม การแสดงชุดนี้มีชื่อว่าน้ำเปลี่ยนสีนะครับผม
น้ำเปลี่ยนสี
ครับผม
ยังไงบ้างฮะอุปกรณ์ของเรา
สำหรับอุปกรณ์นะครับ
ครับ
จากที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือจะมีน้ำนะครับหรือว่าสารที่ใส่ประกอบนะครับ ใส่ลงในบีกเกอร์เนี่ยในรูปแบบแตกต่างกันนะครับ โดยในที่นี้นะครับก็จะมี ใส่สารประกอบที่ 1 ของบีกเกอร์ที่ 1 นะครับ สารประกอบที่2บีกเกอร์ที่ 2 นะครับ
ครับ
สารประกอบที่3บีกเกอร์ที่ 3 นะครับ แล้วก็สารประกอบที่ 4 ที่ 5 นะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีการนะครับนะถ้าพี่เทนะครับเทสารประกอบแต่ละส่วนเนี่ยลงไปในขวดรูปชมพู่เนี่ย
ครับ
การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นไหม
ถ้าพี่ พูดขนาดนี้ผมว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น <laughs>
ต้องลอง <laughs> โอเคงั้นเรา
ถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันจะไม่ใช่ Science Show ไง
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกนะครับเราใส่สารประกอบที่ 1 ก่อนนะครับลงไปใน
ครับ
ขวดรูปชมพู่ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะ
ครับ
คราวนี้เราใส่สารประกอบบีกเกอร์นะครับที่2นะครับใส่ลงไปนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> คราวนี้เราเริ่มใส่สารประกอบที่3แล้วครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ อุ้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะอันนี้มันเป็นน้ำสีแดงนะ
ทำไมเป็นแบบนี้ครับ นี่อันนี้สังเกตดูครับสีแดง
สีแดง
ทำไมเทลงไปกลายเป็นสีแบบสีน้ำเงินเข้มๆเนาะ
อุบไปก่อนเดี๋ยวเฉลยอีกทีนะครับนะ อันนี้ใส่
ครับ
สารประกอบที่4ลงไปนะครับ
เปลี่ยนอีกสีหนึ่ง
อุ้ย มีฟองด้วย
มี มีฟองแล้วก็แบบว่า สีก็เปลี่ยนด้วยนิดนึงนะฮะ
ครับผม
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งสารประกอบ
ยังเหลืออีกสารประกอบ
ครับ
ตัวนี้นะครับนะจะต้องระมัดระวังสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้อง
ครับ
คีบขึ้นมานะครับนะ
ตัวนี้คืออะไรครับพี่โต้ง
เป็นน้ำแข็งแห้งนะครับ
น้ำแข็งแห้งใช่ไหมครับ
อันนี้ครับใส่เข้าไป
หรือว่าไดไอซ์
ปุ๊บ
เฮ้ย
นี่
คนเป็นแบบว่า
มีฟองขึ้น
มันเป็นฟอง
มี
ฟองขึ้นมานะครับ
อ่ะ มันเป็นควันอ่ะมันเป็นควันขึ้นมา
ควันขึ้นมาด้วย
ใช่ครับสั่นลองสั่นดู
กินได้ป่ะครับ
กินไม่ได้
อ๋อ <laughs> ห้ามนะครับห้ามโดยเด็ดขาด
สีจะเป็นยังไงครับทีเนี้ย
สีเริ่มจะเปลี่ยนนะครับนะ
อ่อนขึ้นเนาะ
ครับผม
เฮ้ยจริงๆมันมีหลายสีมากนะ
ครับ
ยังไงครับ
ครับ
พี่โต้งครับอันนี้คือยังไงบ้างครับ
โอเคอันนี้ จะเริ่มนะครับจะเฉลยแล้วนะคือสารประกอบแรกเนี่ยคือน้ำนะครับน้ำนะครับแล้ว
น้ำเปล่าปกติ
น้ำเปล่าปกติเลยนะครับอันนี้สารประกอบที่2นะครับผงฟูนะครับโซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารประกอบชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ปกติแล้วเมื่อเราผสมน้ำนะครับกับโซเดียมไบเนี่ยมันจะมีค่าของ ค่า pH อยู่เป็นค่าเป็นเบสอยู่แล้วแต่ว่าสังเกตดูว่ามันยังไม่เห็นที่สำคัญอยู่คือตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
ตัว Universal Indicator นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เราเห็นผลจะสังเกตผลตอนแรกนะครับว่าตอนแรกน้ำใสๆนะครับมาปุ๊บเป็นสีออกฟ้าๆหรือสีน้ำเงินเลยนะครับตัวนี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งในการตรวจสอบนะครับค่า pH
ครับ
นะครับกรดแอซิติกหรือว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยโอเคเนี่ยเป็นชื่อของเป็นสารพวกประเภทกรดอยู่แล้วนะครับนะตัวนี้เมื่อเราใส่ลงไปเนี่ยค่า มันก็จะเปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนจนกระทั่งเราใส่น้ำแข็งแห้งเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยให้มันทำให้ค่านะครับปรับเปลี่ยนนะครับ
อันนี้ผมเคยเรียนอยู่มันจะมีเรื่องของกรด
ใช่
ด่างกลาง
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็จะแบบว่ามันจำลองมาก็คืออยู่ในโชว์นี้ของเรา
ใช่ครับผม
นะครับผม
เกร็ดความรู้เพิ่มเติม Universal Indicator เป็นตัวบ่งชี้ pH ที่ประกอบด้วยสารละลายหลายชนิด โดยจะให้สีที่ชัดเจนในแต่ละช่วงของ pH ตั้งแต่ pH 0 ถึง pH 14 สีของสารละลายหลังผสม Universal Indicator จะได้ตามตารางดังนี้ ซึ่งในการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show เป็นการแสดงโดยใช้ Universal Indicator เปลี่ยนเป็นสีต่างๆ ตามช่วง pH ที่เปลี่ยนแปลง โดยสีที่เห็นก็คือช่วง pH ของสารละลายที่อยู่ในขณะนั้น
ได้ความรู้เรื่องเคมีเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
อาจารย์รณชัยมากๆนะฮะแล้วก็อาจารย์โต้งนะครับผมที่มาสอนน้องๆนะครับเกี่ยวกับ
ครับ ครับผม
Science Show เรื่องเคมีนะครับแล้วก็วันนี้ฮะรายการ SCE Science Show ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว แต่ว่าครั้งหน้าครับ เรายังมีโชว์มาโชว์อีก แต่ว่าจะเป็นโชว์เกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
บ๊ายบาย